ถ้าไม่มีสิ่งนี้นะคะจะเข้าประเทศไทยไม่ได้นะคะทีนี้ก็คนเชียงตุงก็ว้าวุ่นเลยนะคะก็ต้องรีบไปทำนะคะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะพบกับสาวใหม่เชียงตุงอีกแล้วนะคะเพราะว่าช่วงนี้ใหม่ไม่ค่อยสบายนะคะไม่สบายมา2วัน3วันแล้วนะคะรู้สึกหน้าไม่มีชีวิตชีวาเลยเนาะรู้สึกโทรมๆนะคะช่วงนี้ ถ้าไม่มีสิ่งนี้นะคะจะเข้าประเทศไทยไม่ได้นะคะคนเชียงตุงก็ว้าวุ่นเลยนะคะก็ต้องรีบไปทำนะคะเพราะว่าเมื่อวันก่อนเนี่ยคือมีเพื่อนบ้านนะคะจะไปทำเอาไม่ใช่จะไปแม่สายอะไรแบบนี้เนาะเห็นเขาบอกว่าคุณต้องไปทำสมาร์ทการ์ดขึ้นมาก่อนนะคะถึงจะไปได้นะคะถ้าเกิดไม่ทำเนี่ยคือจะข้ามไปไม่ได้เนาะคือ เราก็จะไปทำวันนี้นะคะเพราะว่าเขาทำที่ เขาเรียกว่าอะไรอะ เหมือนคล้ายๆกับลุมอะเนาะลุมที่เขารับทำเลยออกไปที่ตรง เขาทำบัตรประชาชนนะคะจะให้ดูนะคะอันนี้คือใบสมัครที่ใหม่กรอกไปเมื่อวันก่อนนะคะอันนี้คือกรอกไปแล้วครั้งที่แล้วอะคือเราก็กลัวเนาะ กลัวว่าเขาจะเก็บรายชื่อไปเกณฑ์ทหารหรือเปล่าอะไรตรงนี้นะคะก็เลยไม่ยอมที่จะไปทำนะคะตอนนี้อะคือ เขาบอกว่าถ้าเกิดคุณไม่ทำอ่ะคุณจะข้ามไปฝั่งไทยไม่ได้อะไรแบบนี้เนาะเรา ก็เลยต้องรีบไปทำนะคะตอนนี้ สิ่งที่เราต้องมีก็คือใบที่เขาให้มาเนาะก็คือใบกรอกสมัครนะคะที่เขาให้มาแล้วก็ คือเอกสารก็คือใบสำเนานะคะบัตรประชาชนของเรานะแล้วก็ทะเบียนบ้านนั่นเองนะคะก็มีแค่3อย่างนี้เองเนาะแล้วเราก็จะไปทำที่ลุมนะคะเดี๋ยวจะบอกอีกทีนะคะว่าเขาไปทำที่ไหนนะคะคือเมื่อวันก่อนอ่ะเขามาทำที่วัดหรือว่าที่เอิงตามเขตอะไรต่างๆเขาจะมีการมาทำนะคะครั้งหนึ่งเนาะแต่วันนั้นอ่ะคือเราก็กลัวไม่กล้าไปทำนั่นเองนะแต่วันนี้ก็จำเป็นจะต้องทำนะคะถ้าไม่ทำก็ไม่ได้แล้วนะคะตรงนี้เนาะเราไปชมกันที่นู่นดีกว่านะคะ
ตอนนี้นะคะเราก็ออกจากหมู่บ้านเรามาแล้วนะคะกำลังจะเดินทางไปที่รูมหรือว่าสถานที่เขาทำบัตรประชาชนนั่นเองนะคะประชาชนพม่าเนาะ เนี่ยระหว่างทางก็จะถ่ายให้ชมว่ามันอยู่ตรงไหน ของเชียงตุงนะคะที่เขาทำบัตรประชาชนนั่นเองเนาะไปชมกันนะคะระหว่างทางก็จะถ่ายไปเรื่อยๆนะคะถ่ายไปจนถึง สถานที่เลยนะคะตรงนี้เราก็ผ่านวัดหกโคงนะคะแล้วก็เข้าซอยเล็กๆแล้วแต่นะคะว่าจะไปทางนู้นถ้ารู้จักก็ไปได้เลยนะคะไม่ต้องตามใหม่มาก็ได้นะคะถ้าไม่รู้จักก็ตามใหม่มาได้เลยนะคะเข้าซอยเล็กเข้าซอยน้อยเพื่อที่จะไปถึงสถานที่เร็วขึ้นนั่นเองนะคะเพราะว่าเราไปทางลัดนั่นเองเนาะนี่ตรงไปเรื่อยๆนะคะ นี่ก็ตรงมาถึงที่ เขาเรียกว่าซอยอะไรก็ไม่รู้แหละภาษาพม่าหมดไม่รู้อ่านไม่ออกนะคะ <laughs> แล้วก็เลี้ยวซ้ายนะคะ เขาเลี้ยวขวาไม่ได้เนาะถ้าเลี้ยวขวาเนี่ยไปทางกาดหลวงนะคะ ก็เลี้ยวซ้ายตรงนี้ เราก็จะตรงมาเรื่อยๆนะคะจนมาถึงที่ประตูป่าแดงนั่นเองนะคะก็อันนี้ออกมาทางนี้ก็เป็นประตูป่าแดงนะคะถ้าใครไม่รู้จักทางนะคะก็มาตามใหม่ได้เลยนะคะพี่น้องเชียงตุงท่านไหนไม่รู้ที่เขาทำบัตรประชาชนนะคะก็ตามมาเรื่อยๆนะคะ นี่จะเริ่มจากตรงไหนก็ได้นะคะตามมาเรื่อยๆนะคะ <laughs> อันนี้มาถึงวัดป่าแดงแล้วนะคะก็รถก็จะติดหน่อยนะคะเพราะว่าเขามีการแห่ขบวนเอ้ยไม่ใช่พูดผิด แห่ขบวนไม่ใช่
วอแหวน
<laughs> ตายแล้วพูดไม่ชัดแล้วตอนนี้
บอใบไม้
<laughs> อะไรนะ
วอแหวนนอหนูอะวนอะวน
แห่ขบวน
เออ
แห่ขบวนนะคะ <laughs> อยู่เชียงตุงนานนะคะเริ่มพูดไม่ชัดแล้วแห่ขบวนนะคะขบวนอีกแล้ว <laughs> แห่ไปเรื่อยๆแห่ไปวัดป่าแดงนะคะ ไม่ <laughs> ต้องสนใจแล้วตามมาเรื่อยๆนะคะ ก็ตามมาถึงเลย เขาเรียกว่า อะไรนะรถสามล้าวนะคะเลยไปค่ะเลยวัดสามล้าวไปนิดหนึ่งวัดสามล้าวไม่ใช่ เอาแล้วเริ่มเพนแล้ว <laughs> โดยสถานที่อะไรอ่ะ ตามใหม่มาเรื่อยๆนะ เพราะว่าใหม่อยู่เชียงตุงใหม่ก็บอกไม่ถูกนะคะก็ถ้าเกิดใครไม่รู้ก็ดูคลิปตามมาเรื่อยๆนะคะทุกคนที่อยู่ในเชียงตุงบางทีก็ไม่รู้นะคะว่าเขาทำบัตรที่ไหนอะไรยังไงก็ถามคนอื่นก็ได้นะคะตรงนี้นี่เลยสามหลาวมาแล้วเนาะสามหลาวก็เป็นรถทัวร์รถอะไรนะรถบัสอะไรที่เขาออกนะแล้วก็เลี้ยวตรงนี้ค่ะ เลี้ยวซ้ายนะคะเลี้ยวซ้ายเข้าไปค่ะ เดี๋ยวเข้าไปเรื่อยๆนะคะแล้วก็จะถึงแล้วนะคะตรงนี้อยู่ตรงซ้ายมือนั่นเองนะคะตรงนี้ค่ะที่ทำการของเรานะคะถึงแล้วนี่นะคะอยู่ข้างหน้าแล้วเนาะ
เราก็ไปยื่นที่ตรงนี้แล้วนะคะ ก็คือเป็นสถานที่ที่เขาทำบัตรประชาชนนั่นเองเนาะ เป็นบ้านเขาไม่เอานะคะ เอาแค่ใบที่เรากรอกใบสมัครเนาะใบสมัครแล้วก็มาพุงตีนก็คือสำเนาบัตรประชาชนของเรานั่นเองนะคะ ก็คือเอาตามนี้เองเนาะแล้วก็มายื่นตรงนี้นะคะ เพราะว่าเขามีจุดที่เขาทำบัตรอยู่แล้วนะคะ ตรงนี้เนาะ <coughs> ก็คือเห็นเขาบอกว่าประมาณบ่าย 2ค่อยมา อีกรอบหนึ่งนะคะ เพราะว่าเจ้าหน้าที่เขาจะพักกินข้าวนะคะ ข้างในก็อาจจะไม่ได้ถ่ายให้ชมนะคะ เพราะว่ามันเป็นสถานที่ราชการเนาะก็เลยไม่ถ่ายให้ชมนะคะ จะดีที่สุดแล้วเนาะกลับมาถึงที่บ้านแล้วนะคะ เดี๋ยวให้ทุกคนได้ดูกันนะคะ <laughs> ดูอะไรดูข้างหลังก็พอ <laughs> นี่นะคะก็คือได้มาแล้วนะคะ เพราะว่า เราไปยื่นตั้งแต่ตอนกลางวันแล้วเนาะเขาบอกว่าตอนบ่ายๆเนี่ยให้ไปเอานะคะ อันนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ใหญ่เท่าหน้าเลยดูนะคะ อันนี้คือเป็นบัตรประชาชนเท่าหน้าเลย <laughs> ไม่ใช่นะคะที่จริงอ่ะก็ต้องรอนะคะเพราะว่าเขาจะต้องยื่นนะคะเอาใบนี่แหละ ยื่นไปที่เนปิตออะไรแบบนี้เนาะแล้วก็ให้เจ้าหน้าที่เขาตรวจแล้วก็ทำอะไรแบบนี้ทำเป็น สมาร์ทการ์ดนะคะสมาร์ทการ์ดออกมาอีกครั้งหนึ่งอันนี้คือเราเก็บไว้ก่อนนะคะถ้าเราไม่เก็บไว้ก็คือ เราจะไม่ได้นะคะเราต้องเก็บไว้ <coughs> ให้ดีๆนะคะอันนี้ เนาะ ต้องเก็บไว้นะคะอันนี้ทางของพ่อกับแม่นะคะแล้วก็ของใหม่นะคะ เขาต้องใส่ชื่อภาษาอังกฤษด้วยเนาะ แล้วก็ มีอะไรมี QR code นะคะ แล้วก็หมู่บ้านนะคะแล้วก็เลือดกรุ๊ปอะไรแบบนี้เนาะ แล้วก็มีเบอร์โทรติดต่อของเราแบบนี้นะคะแล้วก็เลขบัตรประชาชนประมาณนี้ นะคะถ้าเกิดว่าอันนี้คือเสร็จแล้วเนี่ยคือบัตรประชาชนเนี่ยเท่าหน้าเลยนะ <laughs> ใหญ่มากนะคะ อันนี้เหมือนเป็นคล้ายๆกับว่าเขาเรียกว่าเป็นสำเนาเก็บไว้เวลาเราจะไปแม่สายท่าขี้เหล็กนะคะเวลาเขาถามเนี่ยเราต้องเอาอันนี้นะคะยื่นให้กับเจ้าหน้าที่เขาด้วยนะคะพร้อมกับบัตรประชาชนของจริงของเรานะคะบัตรประชาชนของจริงของเราก็ยังใช้อยู่ยังมีอยู่ยังเก็บไว้อยู่นะคะคือไปทำอ่ะรอคิวนานมากนะคะคนก็ ถามว่าเยอะไหมมันก็ไม่เยอะนะคะก็พอดีนะคะบางคนไปแต่เช้าเลยยังไม่ได้นะคะเพราะว่าเขา เหมือนเขาต้องมาเช็คอีกทีนึงอะเช็คหรือว่าชื่อพ่อแม่หรือว่าชื่อเราเนี่ยถูกต้องไหมถ้าไม่ถูกต้องเนี่ยเขาก็ไม่ทำให้แบบนี้นะคะเขาก็เช็คว่าถูกต้องถูกต้องอะไรเนี่ยเวลาเรามาถึงใช่ไหมเขาก็จะมาเช็คอีกทีว่า นี่ของใครนี่ของใครอะไรเนี่ยแล้วก็ไปต่อแถวนะคะไปต่อแถวแล้วก็ถึงจะทำออกมาเป็นแบบนี้นะคะถ้าเรายังไม่ยื่นให้กับเจ้าหน้าที่เนี่ย เขาตรวจสอบเขาตรวจแล้วเนาะมันไม่ถูกต้องอะไรแบบนี้มันก็เสียเวลาเขาอะไรแบบนี้ใช่ไหมเขาก็เลยต้องให้ไปยื่นก่อน พอเขาตรวจเสร็จใช่ไหมแล้วก็ พอตรวจเสร็จเรียบร้อยเขาก็ให้เราไปทำแบบนี้มันก็ถึงจะแบบ ถูกต้องอะไรแบบนี้เนาะเหมือนเขาต้องเช็คก่อนอะไรแบบนี้นะคะท่าขี้เหล็กก็น่าจะไปทำที่ท่าขี้เหล็กหรือเปล่าเห็นเขาบอกเนาะถ้าเป็นเชียงตุงก็ทำที่เชียงตุงถ้าเป็นเขตเชียงตุงอะไรแบบนี้เนาะถ้าเป็นเมืองเชียงตุงก็ต้องมาทำที่เชียงตุงอะไรแบบนี้เนาะแต่ไม่รู้ว่า ข้ามเขตมาทำได้ไหมอะไรแบบเนี้ย ก็ดีนะคะก็ถือว่าแบบปรับปรุงแบบทันสมัยเนาะทำแบบเป็น สมาร์ทการ์ดอะไรแบบนี้เนาะมันก็ โอเคเนาะก็เราก็ต้องแบบระมัดระวังให้ดีเพราะว่าสมัยก่อนเนี่ยคือเราจะไปไหน ในเฉพาะเชียงตุงนะเราไม่ได้ออกนอกพื้นที่อย่างเช่นไปท่าขี้เหล็กแม่สายอะไรแบบนี้เนาะ บัตรประชาชนเนี่ยไม่ติดตัวเลยนะคะก็คือเก็บไว้ที่บ้านอย่างดีเลยนะคะคือไม่จำเป็นจะต้องแบบมีบัตรประชาชนติดตัวเนาะไม่เหมือนสมัยนี้นะคะสมัยเนี้ยเราต้องติดตัวไว้ตลอดเลยนะคะเวลาไปไหนมาไหนอะไรเนี่ยมันจำเป็นต้องใช้อะไรแบบนี้เนาะสรุปสุดท้ายนี่คือต้องมีนะคะเราต้องทำอันนี้นะคะถ้าเกิดทุกคนยังไม่ทำตามเขตหรือว่าตามเอิ่งตัวเองหรือว่าทำครั้งที่แล้วเนี่ยทำผิดพลาดอะไรไปเขาไม่ทำให้อะไรแบบนี้เนาะก็รีบไปทำนะคะไปทำนะคะก็ติดตามคลิปใหม่นะคะก็ไปทำนะคะถ้าเกิดไม่รู้สถานที่ก็เดี๋ยวมาดูคลิปนี้นะคะก็จะรู้สถานที่ที่เขาทำนะคะก็คือที่เขาทำบัตรประชาชนนั่นเองนะคะเขาจะทำอยู่ตรงนั้นแหละนะคะแล้วก็เข้าไปก็แม้แต่ไม่รู้ภาษาพม่านะคะก็เราก็ถามเขาว่าเพราะว่าคนที่เขารู้ภาษาพม่าแล้วก็เป็นคนขืนคนใต้อะไรเราก็เยอะแยะนะคะที่อยู่แถวนั้นแล้วก็ที่แบบไปทำด้วยกันอะไรแบบนี้นะคะก็ถามเขาเอานะคะไปตามเขานั่นแหละเราก็ได้เองตอนแรกก็เอ้ยเราไม่รู้ภาษาพม่าแล้วเราไปแล้วเราจะรู้เรื่องไหมเราจะทำได้ไหม <laughs> อะไรแบบนี้เนาะก็ที่จริงก็เขามีแบบเจ้าหน้าที่เขาทำให้อะไรอยู่แล้วอะไรแบบนี้เนาะ ถ้าเกิดไม่มีใบอันนี้คือเราไม่สามารถที่จะอนาคตข้างหน้าเนาะเราไม่สามารถที่จะเดินทางได้หรือว่าเดินทางข้ามไปฝั่งไทยได้ เผื่อเวลาเขาถามขึ้นมาเราไม่มีอะไรแบบเนี้ยจะแบบถ้าไม่มีอันเนี้ยคือเขาก็ไม่ให้เราข้ามไปฝั่งไทยหรือว่าข้ามไปไหนอะไรเนี้ยคือเราก็ไม่รู้ว่าทำไมเขาถึงมาทำอะไรช่วงนี้ทำไมเขาถึงมาปรับปรุงแบบทำอะไรตอนนี้เราก็ไม่รู้เนาะ รอติดตามชมแล้วกันนะคะเดี๋ยวจะถ้าเกิดได้สมาร์ทการ์ดเมื่อไหร่เนาะเดี๋ยวจะมาอัปเดตให้พี่น้องทุกคนได้รับชมอีกครั้งหนึ่งนะคะตอนนี้ไม่รู้ว่า กี่วันกี่ปีกี่เดือนได้เนาะก็ต้องรอดูก่อนนะคะว่าจะได้วันไหนนะ โอเคนะคะก็คลิปนี้ก็จะขอตัวลาไปก่อนนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้สาวใหม่เชียงตุงด้วยนะคะเพื่อไม่พลาดทุกคลิปของสาวใหม่เชียงตุงนะคะสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ